ฮาจิเมะ มะชิเตะนะครับผมก็คือฮะ จิ เมะ มาชิ ฮาจิเมะมาชิเตะนะครับ ฮาจิเมะมาชิเตะนะครับ
มาชิตะ แปลว่าอร่อย
กะไปว่าอร่อยในภาษาเกาหลีละ แนะนำตัวนะครับฮาจิเมะมาชิเตะนะ วาตาชิ วะนะครับวาตาชิวะ เอส โดโซ โยโร คุ โด โซ โย โร เป็นยังไง ชิมานะครับ โอ นิ ไง มา อ่า ฟุกเจมนะครับไหนลองพูดตามเซนเซนะครับ
ครับ
ฮาจิเมะมาชิเตะ
ฮาจิเมะมาชิเตะ
อ่าแล้วเดี๋ยวตามด้วยชื่อของเรานะครับวาตาชิวะคอปเดส
วาตาชิมะ อุ เต
อ่าโดโซโยโรชิคุ
โดโตโยโรชิคุ
โอเนไงชิมัส
โอเนะไงชิมัส
อ่านะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับในการแนะนำนะครับ ไปจำมานะครับผมฮาจิเมะมาชิเตะนะครับวาตาชิวะ อะไรก็ว่าไปเดสนะครับโดโซโยโรชิคุ ก็โอเนไงชิมัสนะครับอ่า เราได้ไปสองอันแล้วเนาะก็คือแนะนำตัวนะครับกับการทักทายคู่สนทนาใช่ไหมโอเก้งคิเดสกาอย่างเงี้ยสบายดีไหมให้กิงคิเดสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเปิดหนังสือนะครับในหน้าห้าสิบสี่นะครับห้าสิบสี่เอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านะครับ
สิบห้า ฮะ
หนึ่ง
ยังขอน้ำได้ไหมมี
โอเค ในหน้าหกสิบห้าเอ๊ะทำไมมันไม่ติดอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค
いち。
อ่า เซจะมีแบบฝึกหัดให้นะครับในหน้าเจ็ดสิบห้านะครับผม
ครับ
เขาบอกว่าให้วงกลมตัวอักษรที่ถูกต้องนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่าฟังแล้วก็วงกลมให้ถูกนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ เริ่มได้
いち。
べ。
เบะ
เบ๊ะนะครับตัวไหน
ตัวที่สี่นะครับ
อ่าตัวข้างล่างสุดเลยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
อ่า นะครับ จะมีตัวบนตัวล่างตัวซ้ายตัวขวาตัวกลางนะครับอ่าเดี๋ยวบอกคุณเจด้วยนะครับ อ่าข้อที่สองนะครับข้อที่สองอ่าเดี๋ยวจะถามทุกคนเลยนะอืม
に。
ば。
อ่าปาล์มปาล์มตัวไหน
บะตัวบน
ตัวบนนะครับฟุกอ่ะฟุกตัวไหนบะ
บนครับ
บนเหมือนกันนะครับโอเคถูกต้องนะครับ อ่าถัดมาข้อสามนะครับข้อสาม
三、
ぼ。
โบ
ตัวไหนครับ
ตัวล่าง
ปาล์ม
เอ้ยตัวกลาง
อ่าง
ไอ้ใครเอาตัวกลาง
ผมครับ
ใครใครเอาตัวกลางนะ
ผมเอาตัวกลาง
ตกลงเมื่อกี้คือตัวคำว่าอะไรนะ
โบ
โบโบตัวไหน
กลางเหรอครับ
ตัวกลางอ่าต้องตัวกลางนะ ข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่
四、
び。
ตัวไหนครับ
บี
ตัวซ้าย
ขวา ขวา
อ่า
ฮะ
ตัวขวามือขวามือเราใช่ไหมซ้ายหนังสือใช่ป่ะโอเค B นะครับ B ถูกต้อง ข้อที่ห้านะครับ
五、
ぐ。
อืม ตัวไหนเอ่ย
う。
ตัวไหนเอ่ย
ตัวกลาง
ตัวกลางตัวบุนะครับตัวบุถูกต้อง อ่ะ ถัดมานะครับ มีด้านล่างนะครับด้านล่างด้วยนะ ในหน้าเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิม นะครับ อ่ามีทั้งหมดสิบสองข้อนะครับไปทีละข้อนะครับหนึ่งสองสาม
一、
お化け。
ตัวไหนครับตัวแรกหรือตัวหลัง
โอบะเกะตัวหลัง
ตัวหลังนะครับอ่าตัวแรกอ่านว่าอะไร
ตัวแรกอ่านว่า โอบะ โอบะ เอ่อโอบะเซเอ้ยโอบะเกะ
อ่ามันจะออกเป็นเกะนะครับเกะเกะเงะเงะนะครับแต่โอบาเคะนะครับ
โอโอคาเงะ
อ่าโอบาเคะแปลว่าผีนะครับ โอเคถัดมานะครับข้อที่สอง
二、
きび。
อืม
อ่า คิมิ อะไรนะครับ คิบิ
คิบินะครับคิบิอ่าตัวหลังนะครับตัวหลังนะครับ
คิบิ
ข้อสามนะครับ
三。
ぶた。
อืม อันไหนเอ่ยสาม
อันแรกครับ
อันแรกนะครับบุตตะนะครับบุตตะแปลว่า
ตะแปลว่าหมู
หมูนะครับหมู
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าถัดมานะครับ
よん、
母語。
โบโบ
อืมตัวไหนตัวแรกตัวหลัง
ตัวหลังเลยกัน
ตัวหลังนะครับโบโกนะครับข้อที่สี่โบโกนะครับตัวหลังนะครับ ข้อที่ห้านะครับอ่าฟังดีๆนะฟังดีๆนะข้อห้านะหนึ่งสองสาม
ご、
安倍。
อืม
ฮะ ฮะอาเบะเหรอ
อ่าตัวไหนครับข้อแรกนะ
ข้อแรก ข้อแรก
ข้อสอง
ครับอ่า อ่าใครเอาข้อสอง
ผมข้อสองเลยกัน
ใครใครข้อสองปาล์มหรือฟุก
เอ๊ะ ผมเอาข้อสองผมฟุก
ฟุกข้อสอง
อ่า
ปาล์มปาล์มข้ออะไร
ข้อแรก
ข้อแรกอ่าอาเบะนะครับ อ่าตอบว่าอาเบะนะครับข้อแรกนะครับข้อแรกนะ
ไม่
อ่าอาเบะนะครับอาเบะ อ่าข้อที่หก
อาเบะครับ
อ่าอาเบะนะครับ ข้อที่หกนะครับข้อที่หกนะครับฟังดีๆ
ろく、
ボグ。
โบกุ
อืม อันแรกหรืออันหลัง
ข้อไหนข้อเจ็ดเหรอ
ข้อหกข้อหก
อ๋ออ๋อข้อหกโบคุ เอาข้อแรกไอ้ยข้อสองข้อสอง
ข้อสอง
สอง
ข้อสองอ่าผิดนะครับข้อแรกนะครับโบกุนะครับ อ่าไม่ใช่โบกุนะครับโบกุ อ่า
ไม่นะ
โอ้ทำไมเสียงฟังยากมาก
ฟัง <laughs> อ่าข้อเจ็ด
ตรงข้อแรกใช่ไหมครับ
อ่า ตอบข้อแรกครับข้อแรก อ่าลองฟังข้อเจ็ดนะข้อเจ็ดฟังดีๆนะข้อเจ็ดนะ หนึ่งสองสาม
なな、
ベタベタ。
อันไหนเอ่ย
ข้ออันแรกแล้วกันครับ
อันแรกนะครับปามา
เทตาเทตะ
อ่าเบต้าเบต้านะครับ ปาตอบแรก
อันแรก
อันแรกถูกต้องนะครับเบต้าเบต้านะครับถัดมาข้อที่แปดนะครับฟังดีๆนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
はち、
首。
อันแรกอันหลัง
อันแรกครับ
อันแรกนะครับอ่าคูบินะครับถูกต้อง
อันแรกครับ
ข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าตั้งใจฟังดีๆนะ หนึ่งสองสาม
きゅう、
無事。
อะไรเอ่ย ข้อแรกข้อหลัง
ข้อหลังแล้วกันครับ
ข้อหลังนะครับอ่า ตาม
ฝรั่งครับ
ข้อหลังนะครับโอเคถูกต้องนะครับบูจินะครับบูจิ อ่าข้อที่สิบนะครับฟังดีๆนะข้อที่สิบนะหนึ่งสองสาม
じゅう、
母。
ห้าห้า
ข้อแรก
ข้อแรกนะครับ อืมฟุกอ่ะ
ข้อแรกครับห้า
ข้อแรกอ่าฮะฮะ
ห้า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 
ต้อง ฮะฮะถูกต้องนะครับฮะฮะแปลว่าคุณแม่นะครับแปลว่าแม่แม่ของเรานะครับใช้เอาไว้ใช้เรียกแม่แม่ของเราแต่ถ้าเป็นแม่ของคนอื่นก็จะ
ห้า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 
อ่าจะเป็นอีกคำหนึ่ง
ห้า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 
ฮะฮะนะครับ แต่ถ้าเป็นชิจินะครับเป็นตัวชิ ซี เอช ไอ สองตัวนะครับชิจิแปลว่าคุณพ่อของเรานะครับชิจิฮะฮะนะครับพ่อกับแม่ อ่ะข้อที่สิบเอ็ดนะครับข้อที่สิบเอ็ด หนึ่งสองสาม
十一。
ほぼ。
ข้อแรกข้อหลัง
เอิ่ม ข้อแรกเลยกันครับ
ข้อแรกฟุกข้อแรกใช่ไหมปามา
ข้อ ข้อข้อแรก
ข้อแรกอ่าพีทนะครับโฮโบนะครับข้อหลังนะครับข้อนี้ตอบข้อหลังนะครับ อ่า ข้อที่สิบสองนะครับอ่า ข้อสุดท้ายละฟังดีๆนะหนึ่ง สองสาม
十二。
ひび。
ข้อแรกครับ
ข้อแรก
อ่าข้อแรกเหมือนกันถูกต้องนะครับ อี บี นะครับอ่า ปาล์มได้กี่ข้อฟุกได้กี่ข้อ
ไม่ได้นับครับ
ปาล์มปาล์ม
ว่าผิดกี่ข้อ
ปาล์มได้กี่ข้อ
ได้เก้า
ได้เก้าอ่ะฟุกอ่ะ
เก้า
ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ฟุก
ไม่ได้นับครับ
ฮะ
ถ้าอันไหนผิดก็แก้ไปหมดแล้วครับ <laughs>
ฮะ
ไม่ไม่รู้ครับว่าผิดข้อไหนบ้าง
เอาละ โอเคนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นการฟังนะครับค่อยๆฟังดีๆนะครับอ่า เพราะว่า
ค่อยๆมั่วให้ถูกต้อง
ต่อไปมันจะมีฟังเป็นประโยคเนาะ เรียนไปมันก็จะมีฟังเป็นประโยคนะครับ อันนี้ก็หน้าเจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบแปดนะครับเซนเซให้ไปเป็นการบ้านนะครับ
เสร็จอยู่แล้วครับ
ให้ฝึกคัดนะครับ
เจ็ดเสร็จเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วครับ
เจ็ดสิบเอ่อเจ็ดสิบหกครับผมเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็เจ็ดสิบแปดนะครับให้ไปคัดนะครับ ฝึกคัดมา อ่า แล้วก็ ถ้าพี่ผู้เพโพนะครับเติมมารุนะครับตัวนี้ ตัววรรคตัว H เติมมารุเปลี่ยนจากตัว H เป็นตัวอะไรนะ
จาก H เป็น P
เป็น P นะครับอ่าเป็นพระพี่ผู้เพโพเนาะอ่าตัวนี้ก็ เดี๋ยวเซเซจะเปิดเสียงให้ฟังนะครับผมอ่านี้ให้ลองฟังกันดูนะครับ ในหน้าเจ็ดสิบเก้าเนี่ย อ่านคำศัพท์ต่อไปนี้เนี่ยด้านล่างนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูเนาะลองฟังดู
パチパチ。
อ่า พัชชิพัชชินะครับไหนลองออกเสียงพัชชิพัชชิ
ปัจฉิปัจฉิ
อ่าแปลว่าตบมือดังแปะแปะนั่นเอง เวลาเราพูดอะแปะแปะก็คือปัจจิปัจจินะครับเวลาตบมือดังแปะแปะเขาเรียกว่าคำเลียนเสียงนะครับ ตบมือดังแปะแปะก็คือตบมือดังปัจจิปัจจินะครับ อ่าถัดมานะครับ
ピカピカ。
ปิกาปิกา
ปิกาจู
อ่าปิกาจูนั่นเองนะครับปิกาจูมันปล่อยอะไรนะกระแสไฟฟ้าใช่ไหม
ครับครับ
อ่ากระแสไฟฟ้ามันเป็นไฟแบบกระพริบแบบแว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 บนี่คือวาววับนั่นเองนะครับ ก็คือปิกาปิกานะครับเวลาฟ้าร้องนะครับฟ้าร้องคนญี่ปุ่นนะครับ ไอ้เวลาฟ้าผ่านะครับคนญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าปิกาปิกาฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยงอ่ะ อ่าเราเคยเห็นใช่ไหมเวลาฟ้ามันผ่า ฟ้าผ่า
ครับ
ภาษาไทยฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยงใช่ไหมคนญี่ปุ่นก็คือฟ้าผ่าแบบปิกาปิกานั่นเองนะครับ
ครับ
อ่าถัดมานะครับ
プチプチ。
พุชิพุชินะครับ
พุชิพุชี
เคยเล่นไหมไอ้พลาสติกที่มันเป็นตุ่มๆเวลาบีบมันดัง
เคยครับ
เออนะ
เคย
นะครับเขาเรียกพลาสติกกันกระแทกนะครับคนญี่ปุ่นจะเรียกพุชิพุชินะครับ เธอเธอไปหยิบพุชิพุชิมาให้หน่อยนะครับไปหยิบไอ้พลาสติกกันกระแทกมาให้หน่อยนั่นเอง พุชิพุชินะครับอ่ะถัดมานะครับ
ペコペコ。
อ่า เพโกเพโกนะครับเพโกเพโก
โกเปโก
อ่าท้องร้องจ๊อกจ๊อกนั่นเองหิวข้าวอ่ะเวลาท้องร้อง ท้องร้องจ๊อกจ๊อกนะครับก็คือท้องมันร้องแบบเพโกเพโกนะครับ อ่าถัดมานะครับ
ポキポキ。
อ่า โพกิโพ
ป๊อกกี้ป๊อกกี้
อ่าเสียงดังป๊อกป๊อกอ่ะอ่าเวลาเราเคาะอะไรแล้วเสียงมันดังป๊อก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 ก็คือป๊อกกิป๊อกกินะครับอ่าป๊อกกิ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 นะครับเพราะ
ป๊อกกี้
อ่าป๊อกกี้เวลาเรากัดใช่ไหมมันจะหักดังป๊อกอย่างนี้ใช่ไหมเออป๊อกกี้ป๊อกกี้นะครับ ป๊อกกี้นั่นแหละเออขนมนั่นแหละก็มาจากอ่ามันมันมันกรอบใช่ไหมครับมันกรอบเวลาเรากัดมันดังกรอบเนี่ยมันก็คือป๊อกกี้ป๊อกกี้นั่นเอง อ่า อ่าเดี๋ยวให้ฟังตัวนี้นะครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับหน้าถัดมา
いち。
ぷ。
อ่าตัวไหนเอ่ย
อันขวาครับ
พุนะครับถูกต้องอันขวานะครับข้อที่สองนะครับ
に。
パ。
อันไหนเอ่ย
อันกลางครับ
อันกลางถูกต้องนะครับอ่าข้อที่สามนะครับ
さん。
ペ。
อ่าเพนะครับอันไหน
เฮ เฮอัน อันบนครับ
อันบนครับอ่าอ่าที่สี่นะครับ
よん。
ポ。
อืมโพอันไหนเอ่ย
โหอัน อันขวาอีกแล้ว
ขวานะครับต้องนะครับอันขวานะอ่าข้อที่ห้านะครับ
ご。
ぷ。
พุอันไหนครับ
เอิ่ม ผูเอิ่ม
อันกลางป่ะครับ
อ่านั้นพินะครับพุอันซ้ายครับอ่าโอเคเนาะอ่ะนี้ก็เรื่องพระพิภูเพโพนะครับในหน้าแปดสิบเอ็ด
ใช่ เอ้ย ไม่ใช่
แปดสิบสองนะครับเดี๋ยวให้ไปเป็นกันบ้านแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสามนะครับกันบ้านเหมือนกัน
เสร็จแล้วครับ
ครับ เนาะก็อย่าลืมนะครับตอนนี้เรียนมาถึงถึงตัวนี้แล้วก็ก็ไปไปฝึกมานะครับคัดมานะครับเยอะๆนะครับเขียนเยอะๆคัดเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันจะจำได้เนาะโอเคแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับก็น่าจะทิ้งท้ายไว้เท่านี้เนาะครับ
ไซโยนาระครับ
ครับไซโยนาระครับแล้วเจอกัน
คราวหน้าเจอวัน เอิ่ม วันพฤหัสใช่ไหมครับ
ใช่เจอวันพฤหัสครับผมเนาะถ้างงเรียนไม่เข้าใจงงๆอะไรถามได้นะ
ครับ
นะ
เซนเซสอนพฤหัสด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่อังคารพฤหัสครับใช่ไหมเราเรียนสองวันหรือเปล่า
ครับ
เอออังคารพฤหัสเนาะ
อ้าววันพฤหัสที่ไปเรียนครั้งแรกตอนนั้นมีครูผู้หญิงสอนนะครับ
อ๋อครั้งเอ่อรู้สึกคุณครูเขาจะติดธุระหรือเปล่าไม่แน่ใจเออใช่ใช่รู้สึกคุณครูเขาจะติดธุระนะก็เดี๋ยววันพฤหัสมาเจอกันเนาะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนกันวันพฤหัสนี่ใช่ป่ะอาทิตย์
ครับ
แล้วเนาะโอเคนะครับเนาะก็ไปทบทวนมานะครับจนถึงตัวเนี้ยพระพิภูเวโพนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาขึ้นตัวใหม่ใกล้จบแล้วแหละนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ